ดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนทำบอมบอมดูกูซินิบอมบอมกูซินินั่นเอง ขั้นแรกนะให้เราเข้ามาในห้องนี้เหมือนเดิมห้องคู่ใจ กดมาตรงนี้นะครับผม เลื่อนเลยนะครับเลื่อนเลยเลื่อนเลย เดี๋ยวอันนี้มันชุดนี่หว่าลืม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 อีกแล้วชอบลืมมา กดคำมาว่า drag หรือว่าคือเป็ด กดเสร็จแล้วก็ออกจากห้องได้เลยแค่นี้แหละแล้วมาเอาแค่นี้แหละ หลังจากนั้นเราก็มาตรงนี้นะครับเพราะว่าไอ้บอมบอมดูกูซินี่มันเป็นเป็ดมันเป็นหงส์ใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้มาแทนได้เพราะมันหงส์มันก็เหมือนเป็ดนั่นแหละ แล้วเราก็ใส่อันนี้ ใส่อันนี้ลงมาคล้ายๆอิดๆนะครับผมใส่สีเหลืองไปด้วย คล้ายๆทุงๆเลยนะอันเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่ดิมันสีขาวสีขาวเราใส่สีขาว ไม่หรออันนี้เดี๋ยวอะ ผมเอาสีที่แบบไม่เรียวมาก แต่ก็ใส่สีขาวประมาณนี้ ยังมองมีเป็ดอยู่นะเออ เออแล้วหลังจากนั้นเราก็ หาท่าทางเหมือนเดิมเหมือนในเนี้ย อะไรวะทาราเล่ทาราล่าหาท่าทางเหมือนบินนะผมจะเอาเป็นท่าทางไอ้นี่เลยผมมีท่าทางส่วนตัวไว้แล้ว ซึ่งมันจะเป็นท่าบินเท่านั้นใช่ไหมทุกคนผมเลยเตรียมท่านี้มาแล้วใครจะเอาท่าอื่นก็เอาท่าได้แต่ขอให้บินนะ ผมจะเอาท่านี้ในการบินผมหาก่อน เดี๋ยวก็ไม่อยู่ตรงนี้วะ เออท่านี้ท่านี้ท่านี้นี่ท่านี้ท่านี้ เดี๋ยว นี่แล้วก็นี่ เจ็ตแพ็กออก แล้วก็บินขึ้นไม่ ได้แล้วครับผมแต่มันขาดอยู่ไปอย่างหนึ่งนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือ ก็คือ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ ไม่ใช่อันนี้ ผมว่าเอาแบบนี้ก็ได้หลังจากนั้นแล้วก็เอาเป็นสีเทา ประมาณนี้ แล้วก็เอาท่าเหมือนเดิม อ่ะ เอามันไม่เป็นท่านั้นนะแล้วเราก็ลบอันนี้ไป ลบไปดิ ไม่ลบอ่ะ เดี๋ยวผมหาท่าก่อน อ่ะประมาณนี้นะผมซึ่งเจ้า บอมบอมดูกูซินี่มันก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมบอกก่อนเลยว่ามันเป็นบอมบอมกูซินี่ที่เหมือนซูเปอร์แมนที่สุดแล้วเนี่ย
ว่าเป็น
กลายเป็นซูเปอร์แมนบอมบอมดูกูซินี่ บอมบอมกูซินี่นะผม
ได้เลย
หวัดดีบินได้เหมือนหงหงเปล่าแค่เป็นหงบ้าอะไรเนี่ย เอาจริงๆนะเถื่อนทุกอันเลยนะไอปีมพวกนี้
จะมีเข็ม
เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะไปทำเป็น
ปกติ
ทิปปี้ท็อปปี้ทิปปี้ท็อปปี้นั่นเอง เอออันนี้ไปดิบินไหมเดี๋ยวพาบินบินไงหรอ
หัวข้ามมาของเรานะคะ
เดี๋ยวพาบิน
ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเราค่ะ
ไปบุ๊บปิดปิดปอดดิ
นะคะก็จะใช้ในระดับชั้นประถมปี
คึงครึ่งคึงพาสาวบิน ปล่อยสาวไปซะ <laughs> ไปไปสาวตายมั้งนั่นไม่ตายอยู่ ผมดูสาวก่อนนะ
ค่ะสำหรับวิธีการ
สาวไม่ตาย
เข้ามาเลยค่ะ
โอเคนะผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคน จะเป็นกำลังใจมันจะเป็นกำลังใจกับผมเลยนะครับ เถื่อนมาก มีเป็ด เป็ด หงส์ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ